และเพื่อให้บรรยากาศของข่าวไม่เครียดจนเกินไปขออนุญาตไปเรื่องนี้ มันมีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้น ตำรวจไทยอีกแล้ว หลังๆนี้ชักจะโชว์ผลงานได้ดีชื่นชม มีกรณีที่ตำรวจสองพี่น้องสุพรรณบุรีท่านผู้ชม นั่นก็คือ10ตำรวจโทธีรพัฒน์หมดจดเป็นผบ.หมู่ปราบปรามโรงพักสองพี่น้อง ได้ไล่เรียงเรื่องราว กับการเข้าไปช่วยเหลือหนุ่มทั้งท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสชื่อแจ็คอายุ 22 ปีท่านผู้ชม เรื่องของเรื่องคืออะไรรู้ไหม เจ้าตัว มาจากฝรั่งเศส
ค่ะ
มาถึงประเทศไทย ตั้งใจเหมารถจะไปเที่ยวเกาะเต่า
สุราษฎร์ธานี
เกาะเต่าอยู่สุราษฎร์ธานีแต่ คนขับ พาแจ็ค มุ่งไปที่ดอยเต่า
จังหวัดเชียงใหม่
จะไปไหนนะ
จะไปเกาะเต่าสุราษฎร์ธานี
คนขับพาไปไหน
ดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ประเด็นก็คือท่านผู้ชมรู้ตัวเมื่อถึงลำพูนแล้ว
ค่ะ
ถึงลำพูนแล้วเฮ้ยไม่ถึงทะเลสักที ท่านผู้ชม 10ตำรวจโทธีรพัฒน์เนี่ยท่านผู้ชม เล่าว่ารับแจ้งจากลายโรงพักว่ามีคนเก็บพาสปอร์ตกับเงินจำนวนมากได้ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ที่ประใหญ่ซึ่งอยู่ที่สุพรรณบุรี เห็นเป็นคนต่างชาติมีเด็กมาด้วย
มากับรถ6ล้อบรรทุกกะหล่ำปลีค่ะ
พอเจอรถก็เลยสอบถามแล้วก็ได้นักท่องเที่ยวชื่อแจ็คอายุ 22 ปีมิสเตอร์แจ็ค
คือนั่งมากับรถบรรทุกขนผัก
ผมแจ้งท่านผู้ชม ที่แจ็คจริงๆอยู่ลำพูนแล้ว
ค่ะ
ที่มากับรถขนผักมาอยู่สุพรรณได้ยังไงรู้ไหม
ค่ะ
ก็เพราะว่ามันเกิดเรื่องเกิดราวก็คือพอรู้ตัวเฮ้ยจะไปเกาะเต่าดันพาไปดอยเต่า ก็เลย ต้องโบกรถขนผัก
คือทะเลาะกันกับคนที่พาไปดอยเต่า
มันสื่อสารก็ไม่เข้าใจไง
คุยกันไม่รู้เรื่องทีนี้คนขับโมโหก็เลยทิ้งแจ็คเอาไว้กลางทางค่ะ
ทิ้งแจ็คเลย
แจ็คก็เลยต้องโบกรถ
แจ็คบอกไอจะไปเกาะเต่า
ค่ะ
คนขับบอกว่ายังไง
เอายูบอกดอยเต่า
ยูบอกว่าจะไปดอยเต่า ทิ้งไปเลย
ทิ้งไว้กลางทาง
แจ็คโบกรถขนกระหล่ำปลี
แล้วก็นั่งรถมาเนี่ยค่ะ
นั่นแล้วยังไงต่อท่านผู้ชมแจ็คเล่าว่ายังไง
มาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย
แล้วก็อธิบายกับตำรวจไทยนะ
คือมาคนเดียวแล้วจะไปเกาะเต่าสุราษฎร์แต่ว่าโชเฟอร์รถรับจ้างชาวไทยพาไปดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
ยอมรับเลยว่าจำได้เลยพอรู้ตัวอีกทีเนี่ยตรงจุดนั้นคือลำพูน
แล้วคนขับคือทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะคนขับก็เลยทิ้งแจ็คไว้กลางทาง
เจอคนขับรถส่งกระหล่ำปลีน้องไบร์ท
แจ็ค
เห็นโบกรถอยู่ที่ลำพูน
ก็เลยถามแจ็คแจ็คก็เลยบอกขอติดรถไปด้วยได้ไหมก็มาลงอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
เพราะจะลำเลียงมาที่ราชบุรี
ค่ะ
แล้วยังไง
คนขับรถส่งกระหล่ำก็เอาแจ็คขึ้นรถมาแล้วระหว่างทางเอาแวะกินข้าวกันที่ปั๊มน้ำมันในตัวเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
ยังไม่ถึงราชบุรี
ค่ะ
อาจต้องกินข้าวที่สุพรรณบุรีแล้ว
เสร็จแล้วก็ออกเดินทางมาจนถึงอำเภอสองพี่น้องแต่ไม่รู้ว่าแจ็คเนี่ยลืมกระเป๋าตังค่ะและมีพลเมืองดีเก็บไปส่งที่โรงพักเมืองสุพรรณบุรี
แต่ พอแจ็ครู้ตัวลืมกระเป๋าตังค์อีกตายแล้วชีวิตเรา จะไปเกาะเต่าดันถูกพาไปดอยเต่า กระเป๋าตังค์ลืมเอาไว้ที่สุพรรณอีก
แจ็คก็ตกใจมากอะค่ะก็บอกคนขับรถส่งกะหล่ำปีให้ช่วยพากลับไปเอากระเป๋าสตางค์หน่อยที่ปั๊มน้ำมันเพราะมันมีของสำคัญหลายอย่าง
คนขับกระหล่ำปีไม่ใช่มีน้ำใจแต่ปฏิเสธเพราะจำเป็นต้องไปส่งผักที่ราชบุรีก่อนตี 2ตอนนั้นมันตี 1แล้ว
ค่ะ
สุพรรณตี 1และตี 2ต้องไปส่งผักให้ถึงเดี๋ยวผักไปส่งไม่ทัน แล้วทำยังไง
ตำรวจค่ะขอความช่วยเหลือไว้ที่ตำรวจ10ตำรวจโทธีรพัฒน์พร้อมกับตำรวจอีก2นายก็คือจ่า10ตำรวจอรรถสิทธิ์กับ10ตำรวจตรีกิตติพงศ์ตำรวจโรงพัก2พี่น้องพาแจ็คกลับไปเอากระเป๋าตังค์ที่พื้นที่โรงพักเมืองสุพรรณบุรี
เพราะคนที่เขาเก็บได้เข้ามาเอาไว้ให้แล้ว
ค่ะ
นี่แจ็คเนี่ยเครียดมากเลยตอนนั้นตำรวจบอก
คือตอนแรกอะแจ็คอะเครียดเพราะแจ็คกลัวโดนหลอกซ้ำอีก
ตอนนั้นไม่รู้ใครเป็นใครแล้วแจ็คมาถึงโรงพักเมืองสุพรรณบุรีเจอพลเมืองดีที่เก็บกระเป๋าสตางค์รอให้นะ
แจ็คก็ดีใจมากอะค่ะเอาอย่างน้อยคนไทยก็มีคนดีและมีน้ำใจ
แจ็คเปิดกระเป๋าตรวจสอบดูโอ้ยครบนะ
ต้องดูเพราะว่าแปล ครับ แม่ก็อุ้ยอะไรรุ่นเยอะ ต้องดูเพราะว่าแปล
สิบตำรวจโทธีรพัฒน์เนี่ยบอกนะครับว่ายังดีในชุดเนี่ยมีล่ามนะ
คือพอจะพูดคุยกับแจ็คได้
พูดไปเรื่อยๆอ่ะ
ให้แจ็คคลายเครียดนะคะเพราะเขาสื่อสารอะไรกับใครไม่ได้นะคะ
สอบถามว่าวันนี้ต้องการที่พักก่อนเพราะมันดึกแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อพี่ตำรวจในพื้นที่ก็ช่วยหาที่พักให้แจ็ค
Tomorrow go to เกาะเต่า
Koh Tao. Oh, it's a film. Tomorrow, go to Koh Tao.
ต้องไปดอยเต่าแทน
Oh?
No ดอยเต่า
No,
No
no Doi Tao. Koh Tao.
go to เกาะ เต่า
Yeah, Koh Tao, the island for.
อ่ะท่านผู้ชม ผู้กองกับพี่ตำรวจโรงพักเมืองสุพรรณบุรีก็เลยพาแจ็คไปหาที่พักรีสอร์ทให้ในเขตสุพรรณบุรี1 คืนก่อนเลย พาไปเรียบร้อยบริการประชาชนเลย และสุดท้ายเรียบร้อย พักผ่อนเรียบร้อยไม่ต้องเครียดแล้วนะเดี๋ยวได้ไปเกาะเต่า
ค่ะ
พาแจ็คไปขึ้นบกสเดินทางไปจุดหมายสุราษฎร์ธานีน้องไบรท์เกาะเต่า แจ็คบอกว่าตำรวจไทยสุดยอดมากนี่ มีการถ่ายภาพยืนคู่กันเป็น สัญลักษณ์ด้วยนะเป็นที่ระทึกเอาเป็นที่ระลึก
ข้างๆ รถกระบะ ค่ะนี่ข้างรถกระบะสายตรวจค่ะ
นี่
ค่ะ
ตำรวจบอกว่ายังไง
แค่นี้ก็ดีใจแล้วอย่างน้อยก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตำรวจไทยโชคดีเที่ยวไทยครั้งแรกแบบรุงรังเต็มระบบเลยเที่ยวให้สนุกนะแจ็ค
อ่ะท่านผู้ชม ฟังเสียงสิบตำรวจโทธีรพัฒน์สักหน่อยเถอะ
เช้าวันที่ 12 ครับประมาณตีหนึ่งได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุครับว่ามีชาวต่างชาติอยู่บนรถบรรทุก และได้ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่แถวสภ.เมืองสุพรรณบุรีนะครับ แล้วพอไปถึงก็ถามเขามาไงเขาก็บอกว่าเขาจะไปเที่ยวเกาะเต่าแต่ได้เหมารถไป แต่ว่าคนขับรถอ่ะดันพาไปเที่ยวดอยเต่าแทน แล้วเขาก็ลงเหมือนคนขับรถเขาทิ้งนะครับ เขาก็อยู่จังหวัดลำพูนแล้วก็โบกรถกระหล่ำมาที่เขาจะไปลาดลีรถกระหล่ำเขาเลยมาส่ง แต่ว่าได้แวะกินก๋วยเตี๋ยวแถวอำเภอเมือง แล้วก็ได้ลืมกระเป๋าตังค์ไว้อีก เขาก็ขับมา แล้วตอนนั้นก็วิทยุเขาแจ้งมาว่าให้สกัดจับเพราะว่ามีคนมาเก็บตังค์กระเป๋าตังค์เขาได้ ผมก็เลยสกัดจับแล้วไปบอกเขาแล้วเขาตกใจครับ เพราะว่าต้องการกระเป๋าคืน เพราะว่ามีพวกบัตรเครดิตมีเงินเขา มีใบขับขี่เขาครับ สามารถไปได้เพราะว่าเดี๋ยวผักเขาเน่า ผมก็เลยต้องพาไปครับได้ประสานพี่ที่เมืองหาที่พักให้เขาพักก่อนแล้วก็อีกวันหนึ่งค่อยว่ากันครับ ตอนที่ผมเรียกมาเขาก็มาจากหลังกระหล่ำเขาบอกว่าวอดเหมือนเขาตกใจครับเหมือนเขากลัวจะโดนหลอกอีกแล้วก็ได้ให้เขากินน้ำพูดคุยให้เขาผ่อนคลายครับ
ไม่ต้องเอ่ยพื้นที่น้องรู้ใช่ไหมตำรวจจังหวัดไหน
ค่ะ
สุพรรณชัดๆเลย
ใช่
นี่อ้าวขอแสดงความชื่นชม เคสที่เกิดขึ้นนี้ เป็นยังไงแจ็ค ป่านนี้ได้ถึงเกาะเต่าหรือยังส่งข่าวสักนิดหนึ่งเอาจริงๆไหนๆนะถ้าแจ็คเสร็จจากเกาะเต่าแจ็คเขาเตรียมสกีมาเล่นที่เกาะเต่าสกีน้ำ
ค่ะ
เสร็จจากเกาะเต่าแวะไปดอยเต่าไหมเดี๋ยวประสานให้ จะดูครบกันเลยท่านผู้ชม
ค่ะ
สวัสดี